เฮ้ยบนพื้นน้ำมันดูสงบนิ่งมากเลยนะในองค์กรเนี้ยแต่ว่าภายในนั้นอะคลื่นใต้น้ำมันมีแล้วเขาก็พูดขึ้นมาประโยคนึงว่าจริงๆแล้วที่ทุกคนคุยกันได้ที่เห็นราบเรียบอะเพราะทุกคนกลัวเจ้านายด่า ทุกคนก็เลยมาคุยกันทุกคนคุยบนงานแต่ทุกคนไม่ได้เปิดทั้งหมดพอมันไม่ได้เปิดทั้งหมดอะเราจะเห็นบรรยากาศของความมาขู่บางอย่าง
อืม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 
ที่มันทำตรงเนี้ยแล้วงานมันก็ไม่ได้สำเร็จนะงานมันเสร็จแต่งานมันไม่ได้สำเร็จ
พอความกลัวมันปกคลุมการทำงานการใช้ชีวิตอะทุกคนก็ทำงานแค่เอาตัวรอดต้องอยู่ให้รอดแต่ว่าการที่ถ้าเกิดวันนี้เราเคลียร์วิธีคิดของเราแล้วเราสามารถที่จะเข้าใจคนอื่นที่แตกต่างกันได้ตรงนี้ต่างหากที่มันทำให้แบบการทำงานร่วมกันมันจะสามารถสร้างงานสร้างประสิทธิภาพได้มากขึ้นเนาะเพราะทุกคนอยู่บนความเชื่อว่ากลัวหัวหน้าจะ ไม่โอเคเลยต้องพยายามคุยกันมันอยู่บนเบสซึ่งจริงๆแล้วหัวหน้าอาจจะไม่ได้พยายามอะไรนะบี้บังคับให้ทุกคนจะต้องแบบคุยกันให้ดีสิแต่มันจะเป็นความเชื่อของเราที่เรามองว่าเฮ้ยมันจะต้องคุยกันให้ดีสิมันเลยคอมโพม i ส์ไปทุกอย่างทั้งๆที่จริงๆมันจะมีความเห็นที่อะไรสามารถที่จะ feedback กันได้ แล้วจริงๆหัวหน้าอาจจะต้องการการ feedback ด้วยซ้ำแต่เราอะคิดไปเองว่าถ้าเกิดเราทะเลาะกันหรือถ้าเกิดเราเห็นต่างกันแล้วมันจะไม่ดี